สวัสดีครับ และนี่คือรายการที่คุณจะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อของที่คุณอยากได้มากที่สุด เพราะนี่คือลังนี้ต้องได้ ผมบอกได้เลยว่าเป็นเกมโชว์ที่ผมคิดว่าง่ายที่สุดตั้งแต่ผมเคยทำมาแล้วนะฮะโอเคเลือกลังที่ใช่ครับ และก็หาให้เจอนะครับกับของของที่คุณต้องการนะครับ แค่นี้ก็เอากลับบ้านไปเลยง่ายไหม <laughs> แล้วถ้านะครับ คุณตอบคำถามถูกสามข้อของเรานะครับ คุณก็จะมีสิทธิ์ได้รถยนต์คันนี้ครับ ตรงโน้น <laughs> นี่คือรถยนต์มิตซูบิชิมิราจครับ มูลค่า สี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทรอคุณอยู่นะฮะตอนนี้ กติกาแล้วก็การเล่นเกมจะเป็นยังไงนั้นอ่ะติดตามไปให้ดีแล้วกัน เรามาพูดถึงผู้แข่งขันคนแรกนะคะ ที่จะมาประเดิมเวทีของเราวันนี้นะฮะไม่ใช่เวทีสิเพราะนี่คือโกดังฮะ <laughs> โกดังแห่งนี้เรามีของมากมายนะครับเท่าที่ทุกคนต้องการนะครับ <laughs> เรามีพร้อมหมดนะฮะอยากขออะไรเราก็มีให้นะครับ และคนแรกในวันนี้ฮะเขาต้องการของที่แบบว่า <laughs> ไปเพื่อสันทนาการเพื่ออะไรต่างๆนะฮะเพื่อ เพื่อให้ชีวิตเขาดีขึ้นนะฮะ และแต่ก่อนนะครับเขาก็เป็นนักนักเล่นเกมโชว์แบบว่านักเล่นเกมโชว์มือฉมังนั่นแหละ <laughs> นะฮะและวันนี้ คิดว่าน่าจะหวานหมูต่อเราเขานะฮะแต่จะได้จริงหรือเปล่า ไปพบกับเขาเลยดีกว่าครับ คุณแม่ประกรณ์สถิติผู้ไทยครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แหม แน่นอนว่าหลายคนหลายคนรู้จักพี่จากการที่ไปเล่นเกมโชว์ต่างๆรายการนู้นรายการนี้รายการนั้นมากมายนะฮะ คือรายการเรานะฮะเราจะให้คุณขอของได้ถึงสามอย่างด้วยกันนะครับเพราะคุณต้องเล่นสามข้อเพราะว่าถ้าผ่านสามข้อก็ได้ลุ้นรถอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ ของที่อยากได้ทั้งหมดวันนี้เป็นอะไรบ้างฮะ
วันนี้เป็น Apple ล้วนๆเลย
อ๋อค่ายผลไม้เหรอฮะโอ้โหแสดง
เฮ้ย
แสดงว่าชอบใช้ใช่ไหมฮะหรือว่าอยากได้ได้มานานแล้ว
ชอบใช้ชอบใช้ครับ
อ๋อชอบใช้ปกติใช้อยู่แล้วหรือเปล่า
ครับ
ใช้อยู่แล้วพวกพวกอะไรฮะ iPhone iPad หรือว่าอะไร
ผมมี iPhone เอ็กซ์ อาร์ ครับ
อะอะไรนะ
iPhone เอ็กซ์ อาร์
อ๋อ เอ็กซ์ อาร์ โอ้โหเดี๋ยวนี้เขาติดต่อออกมาแล้วเนาะ
ครับ
แต่ละไล่มาก่อนเลยอย่างแรกที่ต้องการวันนี้คืออะไรฮะ
อย่างแรกที่ต้องการคือ ผมไม่ชอบรูป อีกรูปลักษณ์ของ iPhone สิบสอง ครับ มันดูว่ามัน บาดง่ายมันคมก็เลยเอา สิบเอ็ด ก็พอแล้วครับ สิบเอ็ด Pro Max
มันอะอะไรคมนะฮะ
กลัวกลัวว่ากลัวมันบาดไง
อ๋อ ขอบคมเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ ขอบ อ๋อ เครื่องมันมาแล้วขอบคมใช่ไหม <laughs> ก็เลยได้อย่าเอาสิบเอ็ดก็พอนะฮะ
ใช่มัน ใช่เพราะว่ามันรูปร่างเหมือน iPhone ห้าเดี๋ยวกลัวตกแล้วมันบุบง่าย
อ๋อ อย่างนี้ดีเอง เออ จริงๆเลย แต่มันก็ไม่อย่างนั้นหรอกฮะ <laughs> แต่ แต่มัน แต่มันก็งอ งอได้อยู่นะ แต่ว่ามันยังใช้ได้นะฮะเดี๋ยวมันก็กลับมาได้เหมือนเดิม
ใช่ครับ
มันยืดหยุ่นได้นะช่วงนี้ <laughs> ไอโฟน ก็เลยจะเอา iPhone สิบเอ็ด นะฮะ แต่เผอิญว่ารายการเราตอนนี้มีแค่ iPhone สิบสอง นะ
ครับ
แต่ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ทีหลังก็ได้ iPhone สิบ แล้วเรื่องอะไรฮะ แล้วเรื่อง อ่า มีโน้ตบุ๊กอะไรหรือ หรือเปล่าฮะ
ผมผม
ถ้าเป็น Apple ก็เป็น MacBook
MacBook MacBook แบบเอา MacBook Pro เลยมันราคาสูงสุด
อ๋อ อ่ะ MacBook ราคาสูงอ่ะ ใช่ฮะ <laughs> MacBook ราคาสูงสุดนะฮะ แต่ แต่อยากได้วันนี้คืออะไรฮะ
iPad Pro ครับ
โอ้ iPad Pro เลยเหรอ
จอใหญ่มาก
เออ ก็ดีเท่าที่บอกเหตุผลเรามาคือจอใหญ่มาก <laughs> ใช่ไหม
ครับครับ
จอ จอใหญ่มากนะฮะ มันก็ดีนะจอใหญ่ทำได้หลายอย่างเลยแหละ อีกอันนึงก็ อีกอันนึงคืออะไร MacBook ใช่ไหม
MacBook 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 Air Air ได้ครับเพราะว่าแบบแบตเตอรี่ทนมากนี่
อืม อ๋อ เห็นว่าแบตอึดใช่ไหมเลยอยากได้
ใช่ครับ
<laughs> นะฮะ ใช้ แล้วเคย แล้วเคยไปลองหรือยังฮะ พวก Mac โอ เอส อะไร
แต่ผมเคยไปโรงแรมแห่งหนึ่งนะผมเคยลองใช้แบบ Mac MacBook แบบตั้งโต๊ะ
อ๋อ iMac ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออนี่ก็
เคยลองใช้แบบตั้งโต๊ะ
โอเคโอเค ได้ไปก็ไม่น่ามีปัญหาเนาะ เพราะเคย เพราะเคยสัมผัสมาได้แหละ นะ
ครับ
นี่คือสามอย่างที่พี่อยากได้นะฮะ อ่า โดยคำถามเป็นข้อของเรานะฮะ มันจะมีจำนวนช้อยต่างขึ้นอยู่กับมูลค่าของรางวัลนั้นนะครับซึ่งอย่างแรกที่เราจะเอามาถาม
ครับ
เอามาเล่นในวันนี้ก็คือ MacBook Air ที่พี่อยากได้นะฮะ
ครับ
ซึ่ง MacBook Air ที่เราหามาได้นะครับ มูลค่า สี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ซึ่งเราจะมีให้ทั้งหมด หก ตัวเลือกนะฮะ และและอย่างที่บอกครับจำนวนตัวเลือกไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า
อืม
มูลค่าของรางวัลมันขึ้น มันขึ้นอยู่กับมูลค่าของรางวัลจริงๆ ซึ่งถ้าไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทจะได้สองตัวเลือก ไม่เกิน สองหมื่น ได้สาม ไม่เกิน สามหมื่น ได้สี่ ไม่เกิน สี่หมื่น ได้ห้า และไม่เกิน ห้าหมื่น ได้หกตัวเลือกนะครับ อันนี้คือสูงสุดแล้วนะครับ
ครับ
เรา เราเตรียมไว้ให้คุณแล้วฮะ หก ลังทั้งหกใบของเรา ซึ่งในแต่ละอันนะฮะ มันจะมีของที่ ของที่แตกต่างกันออกไป หนึ่งในนั้นก็มี MacBook Air แน่ๆฮะ แต่อันอื่นมันจะเป็นของรางวัลที่กุ๊กกิ๊ก
ครับ
กุ๊กกิ๊กนะฮะ ปิ๊กกระป๊อก หรือว่าเบตเตอริดอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ มูลค่าหลักหมื่นหลักพันอะไรลงมา หน้าที่ของพี่ก็คือพี่ต้องหาคำตอบที่ มันถูกที่สุดหรือมันมากที่สุดหรือว่าที่สุดตามที่คนหาเขาต้องการจะหาจะให้พี่หาฮะ สิ่งที่พี่อยากได้นั้นเป็นคำตอบอันดับหนึ่งนะฮะคำตอบอันดับสองสามสี่ก็จะลดหลั่นตามมูลค่าของรางวัลที่อยู่ในลังนั้นๆแต่ขออย่างเดียวอย่าเลือกอันที่โหลที่สุดออกมา ไม่อย่างนั้นเกมจบทันที
ครับ อืม
และพี่ก็จะไม่ได้ไม่ได้อะไรแล้วเป็นอะไรเลยนะฮะถ้าเป็นข้อแรกแต่ถ้าเป็นอันอื่นขึ้นมาที่ยังมีที่มีแบบอันดับสองมาอันดับห้าบ้าง <laughs> นะฮะ พี่ก็จะมีสิทธิ์เปลี่ยนได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวมาเล่นกันเลยแล้วกันนะฮะว่าเป็นยังไง คำถามแรกนะฮะเกี่ยวกับ คำถามแรกนะฮะ เรามาดูกันเลยว่าคำถามจะเป็นอะไรฮะ ภูเขาที่อันตรายที่สุดในโลกคือภูเขาใด
โอ้โห
อ่าภูเขาที่อยู่ที่ดังๆในโลกนี้พี่รู้จักอะไรบ้างฮะ
ภูเขาเหรอก็รู้จักพวก รู้จักแต่ ภูเขา ภูเขารัสมอร์
อ๋อเมารัชเมารัชมอร์นะครับที่อเมริกาอ่าฮะอืม
ครับ
อ่าอะไรประมาณนี้นะฮะ
ครับ
และนี่คือหกตัวเลือกครับ เมาท์ฟิตรอย มองบลัง เค ทู อีเกอร์ เอเวอเรสต์ เดอะแมทเทอร์ฮอร์น
อืม
ที่มีเวลา ยี่สิบ วินาทีในการเลือกรังที่ เป็นภูเขาที่อันตรายที่สุดครับ
เค เคสองครับ เคสองเหมือนเป็นภูเขาไฟแบบหนึ่งในเห็นเห็นได้ข่าวว่าอันตรายมากน่าจะเคสองข้อสาม
อ๋อ อ่าเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนใจได้นะครับจนกว่าจะหมดเวลา
ไม่เปลี่ยนครับน่าจะอย่างนั้นครับ เคสองเคสอง
น่าจะอย่างนั้น เคยังไงก็คือ เค สอง
เคสองครับ
หมดเวลา ย้ำมาแล้วนะครับ ถ้าเป็น MacBook ถ้าเปิดขึ้นมาเป็น MacBook Air นะครับ หลังมันเปิดได้แล้วมันเป็นฝา <laughs> มีฝาอยู่มันถ้าเป็น MacBook Air พี่จะถูกแล้วก็ได้ MacBook Air กลับบ้านไปเลยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะฮะ
ครับ
เป็นของพี่ไปเลยจะได้เล่นต่อข้อต่อไปแต่ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ที่โหลก็ พี่มีสิทธิ์เปลี่ยนได้เลยหรือจะเอาของรางวัลที่อยู่ในร้านนั้นกลับบ้านก็ได้
ครับ
นะฮะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วจับฝาครับ
อ่าอ่าเปิด
จับ ฟังรอฟังสัญญาณครับ
ครับ
ขอให้รังนี้เป็นรังที่ใช่นะครับ และ
เปิด
เปิด เปิดเลยปั๊บ
อะไร
อู้ เป็นลำโพง Marshall ฮะ
โอ้อันนี้มีแบร์อยู่
เอ้ยแบรนด์ดีนะ Marshall อ่ะ
ใช่อันนี้มีมีแบร์มีแบร์
โอ้ยลำโพงดีด้วยนะฮะมันไม่ใช่อันดับหนึ่งแล้วก็ไม่ใช่อันดับโหลแต่ไม่รู้อันดับไหน <laughs> นะฮะ
ครับ
และต่อจากนี้พี่มีเวลาสิบวินาทีครับในการที่พี่จะเอาลำโพงนี้กลับบ้านหรือจะเปลี่ยนมาหา MacBook Air ต่อไปครับ แต่อย่าลืมนะ
อ๋อ
ถ้าเปลี่ยนแล้วไม่เจอ MacBook Air ไม่ได้เลยเลยนะ
เอาเก็บ save save ไว้ก่อน
อืม
เก็บไว้ก่อนเก็บผมเอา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 ไปเลย
เอามาเชียร์บ้านนะครับ
ครับ
ขอถามอีกรอบหนึ่งขออันนี้ขอบอกอีกรอบหนึ่งนะฮะขอบอกอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าพี่เอานี้กลับบ้านพี่ก็ไม่ต้องเล่นต่อแล้วนะพี่เอานี้ไปเลย
อืม เอานี้เอานี้ไปเลยครับพอดีว่าผมชอบฟังเพลงอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อชอบอยู่แล้ว เอาแค่นี้ใช่ไหม
แค่นี้ครับแค่นี้ก็พอแล้วครับ
อ้าว
MacBook Air ผมไม่อยากครับ
แค่นี้ครับเอามาเที่ยวกลับบ้าน
ครับเพราะว่าอยากมีติดไม้ติดมือมาบ้างครับ
เอามาเที่ยวกลับบ้านนะฮะอ่ะไหนดูที่อันดับหนึ่งอยู่ไหนนะฮะ
อันดับหนึ่งสองมั้งสอง
มองบังอะเหรอ <laughs> ไหนดูสิอู้ไม่ใช่ฮะคือสำอางแม็กฮะหนึ่งหมื่นบาท <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งเอ้ยเบอร์หนึ่งโอ้เป็นน้ำแอปเปิลมารีนะฮะหนึ่งกองกล่องเลยนี่เพื่อสุขภาพเพื่อสุขภาพ เบอร์สี่นะฮะเอออะไรอ่ะอ๋อนี่ไงอันนี้อันนี้ <laughs> ภาพมันขาดฮะขออภัย รูปมันขาดอันนี้
อ๋อ
MacBook อยู่นี่นะฮะอ๋ออีเกอร์อยู่นี่นะฮะเบอร์ห้าโอ้แม็กกี้ฮะ
แม็กกี้โลศูนย์หรือเปล่า
เบอร์ เบอร์หกอ๋อแมคโดนัลล์หนึ่งพันบาทเออแม็กกี้แม็กกี้น้อยสุดจริงๆด้วยนะฮะ
อืมผมไม่
โอ้ไม่แปลกใจหรอกค่ะเพราะว่าเอเวอเรสต์คนคนพิชิตยอดเขามันเยอะมากนะฮะ
ใช่ครับโอ้โหมีหลายคนที่พิชิตได้ก็เลยไม่อันตรายหรอก
ก็ถูกนะครับคุณแมน แม้ยอดเขาเอเวอเรสต์จะอยู่อันดับสุดท้าย แต่ในอดีตมีทั้งผู้ที่ถอดใจหลายคน แต่เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าทำให้มีผู้พิชิตเขาได้เยอะขึ้นเลยทีเดียว ส่วน The Matterhorn เป็นยอดเขาในเทือกเขาเอลป์ที่อันตรายเพราะชันมากเท่าพีระมิด ต่อมาเทือกเขาฟิตซ์รอย ถึงแม้ไม่ได้สูง แต่เป็นเขาหินแกรนิตสูงชันจึงยากที่จะมีผู้พิชิตลงได้ เทือกเขามองบลังเป็นอีกหนึ่งยอดเขาในเทือกเขาเอลป์ที่ขึ้นชื่อเรื่องทิวทัศน์และสกี แต่ก็อันตรายจนมีคนจบชีวิตลง แต่ไม่มีผลต่อความกลัวเลย ยอดเขาเคทูซึ่งมีความสูงรองแค่เอเวอเรสต์เป็นหนึ่งในยอดเขาที่ไม่มีใครพิชิตในหน้าหนาวได้เลย เพราะมีพายุหิมะที่โหมกระหน่ำนั่นเอง ส่วนเทือกเขาที่อันตรายที่สุดในโลก นั่นก็คือเทือกเขาอีเกอร์ ถูกค้นพบในปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปด อยู่บนเทือกเขาเอลป์ซึ่งเคยมีคนพยายามจะขึ้นไปถึงยอดเขาแต่ก็ไม่สามารถพิชิตได้จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด จึงมีผู้พิชิตลง
อยากได้ติดไม้ติดบ้านติดมือก็โอเคอะครับ
อ๋อโอเคนะฮะคิดว่าลำโพงลำโพงนี้จะจะเพิ่มความบันเทิงให้ในบ้านได้มากขึ้นมากน้อยแค่ไหนฮะ
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวตอนถ้าไปต่างจังหวัดไปบ้านนอกนะผมเปิดเพลงให้สนั่นเลย
โอ้โห
แต่อย่าให้แบบมืดดึกเกินไปไงจะกลัวเสียง
โหแต่แต่มั่นใจมันทำให้พี่ดูหรูดูแพงเลยนะพี่เพราะนี่แบรนด์ดีด้วย
ครับ
เอาไม่เป็นไรฮะขอขอให้สนุกนะฮะกับกับลำโพงที่พี่ได้ไปอ้าวขอบคุณพี่แมนครับ
ครับ
ไม่ให้เสียเวลาฮะผู้แข่งขันคนต่อไปนี้นะครับ เขาเป็นคนหล่อคนเท่ฮะมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะครับทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดนะฮะพบกับเขาเลยครับคุณอันวา อันวาวันนายงครับ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ แม่ นะฮะใส่สูทตะเท่เชียวนะฮะแต่ข้างในสีปูดป๊าดมาก
<chuckles> สีเบจ สีเบจ
อ๋อตีเบสอ่า
อืม
อ่ะถ้าสีกีตาร์มันต้องสีน้ำตาลใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ เป็นสี
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เบสอย่างนั้นเนาะอ่ะ อ่ะช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างฮะ
ก็อย่าลืมนะ ก็คือลงคลิปทุกวันศุกร์ครับ หกโมงเย็นครับ
ชื่ออะไรนะอันวาคนหล่อคนที่
ครับ
ก็อย่าลืมไปตามเขาด้วยแล้วกันนะฮะ
<chuckles>
วันนี้มีสิ่งของอะไรอยากได้บ้างฮะ ขอมาสามอย่างวันนี้
อยากได้ไมค์ครับ
อยากได้ไหม
ครับ
ไม่เอาไปทำอะไรฮะ
เอาไปเรียกเพื่อนหน้าเสาธงครับ เผื่อ ๆ ไมค์หาย
อ๋อ อ๋อก็เลยอยากพกไมค์ส่วนตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ความคิดน่าจะดีนะฮะมัน ไมโครโฟนมันก็ใช้หลายหลายหลายอย่างอะไร อ่ะอีกอย่างหนึ่งคืออะไรอีกอย่างหนึ่ง
โอ๊ย เอ่อ โทรศัพท์มือถือครับ
ก็มือถือยี่ห้ออะไรฮะ
Oppo ครับ
อ๋อ Oppo อ่าทำไมถึงชอบ Oppo ฮะ
เอ่อ กล้องสวยดีครับผม
ออกกล้องสวยดีพูดเยอะๆค่ะเดี๋ยว
ก็ชาร์จเร็วด้วยครับ
พูดเยอะๆค่ะเดี๋ยวเขาจะสปอนเซอร์เราครับเอาพูดเยอะๆค่ะเขาจะได้สปอนเซอร์เรา
อา
สปอนเซอร์ได้นะฮะเพจอีอีสานทวิตหยอกเล่นนะฮะเอ้าอันสุดท้ายอันสุดท้าย
ใช่ นาฬิกา นาฬิกาครับนาฬิกาใช่
อ๋อนาฬิกานาฬิกา นาฬินาฬิกาเป็นของของที่ไหนฮะ
Realme Watch ครับ
อ๋อเรียวมีเออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เรียวมีเขาขายหลายอย่างเนาะมีนาฬิกาด้วย นะฮะ เฮ้ยผมชอบนะนาฬิกาอันนั้นน่ะ นะฮะเป็นเป็นนาฬิกาที่ดีนะฮะราคาคุ้มค่าด้วยอ่ะอันนี้เหมาะเหมาะอ่ะ แหมของวันนี้ที่เลือกมาวันนี้ราคาโอ้โหน้อยๆทั้งนั้นเลยนะฮะน่าจะได้กันง่ายๆเนาะ
ครับ
โอ้โหแบบนี้มีสิทธิ์ลุ้นง่ายนะสิ อ่ะขอให้โชคดีแล้วกันฮะ มามามา เรามาเริ่มกันเลยฮะกับของชิ้นแรกที่คุณอยากได้นั่นก็คือไมค์เลยนะฮะ ไมโครโฟนนี่แหละนะฮะอยากได้ก่อนเลยเราก็จัดให้ นะครับอ่ะเรามาดูคำถามกันเลยครับ บริษัทใดก่อตั้งก่อนกันโอ้โหกว้างมากเลยอ่ะ กว้างมาก
ครับ
อ่ะเคยรู้เคยเคยค้นประวัติแบบบริษัทต่างๆไหมครับว่าอะไรอันไหนนะแบบบริษัทดังๆมายังไงมีความเป็นมาไหนตั้งตอนไหนอยู่เกิดที่ไหนเลยเคยค้นหาดูไหม
ก็ พอทราบครับผม
โอ้พอทราบพอทราบใช่ไหมอ่ะดูเลยครับว่ามีอะไรให้มาเทียบกันบ้างฮะ Microsoft Apple อู้เอ๊ยักษ์ใหญ่เลยนี่หว่า <laughs> มีเวลา ยี่สิบ วินาทีในการเลือกครับ เชิญครับ
ว่า Microsoft เกิดก่อน
Microsoft เปิดก่อน
Microsoft ใช่ครับ คือ Microsoft นี่คือแบบน่าจะมาตั้งนานแล้วฮะแต่ Apple น่าจะมาหลังครับ โอเคครับขอตอบครับไม่เปลี่ยนครับ
ไม่เปลี่ยนนะ ไม่เปลี่ยนนะ
ครับ
เธอไปยืนข้างหลังรังเบอร์หนึ่งเลยครับ บอกว่าบอกว่า Microsoft มันมาก่อน เนาะ มันมามามาก่อนแบบคิดว่า Microsoft มาก่อนนานนะเหรอ
ใช่ฮะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ Microsoft น่าจะก่อนเพื่อน
อืม มาก่อน Apple แบบนานๆใช่ไหม
ครับ
แต่ความแต่มีความจริงที่จะบอกว่า มาไล่เลี่ยกันมากเลยของอันเนี้ย
อืม
ความต่างแบบไม่ห่างกันมากอ่ะไม่ห่างกันเยอะ
อืม
แต่จะถูกหรือเปล่ามาลุ้นกันเลยดีกว่าจับฝาครับ ขอให้ลังนี้เป็นลังที่ใช่ครับ ใช่ไหม
ใช่
มันจะใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เปิดครับ เย้
เย้ เออ
เออ นี่เอาไม้ไปเลยฮะอ่ะสายอยู่ในนั้นหยิบไปเถอะ
ไม่แล้วก็สายอยู่ที่โรงเรียนแล้วฮะ
อ๋อสายอยู่ที่โรงเรียน
เอาแต่ตัวอย่างเดียว
เฮ้ยเอาไปต่อรองได้ ไม่
ไม่รู้ว่าหัวมันเหมือนกันไหมของเรา เอ็กซ์ แอล อาร์
อ่ะอันนี้ก็ไม่รู้อันนี้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
เออ ครับผม
อ่ะ Microsoft นะฮะก่อตั้งครั้งแรกเมื่อปีนะฮะก่อตั้ง วันที่สี่เมษายนหนึ่งเก้าเจ็ดห้านะครับ ส่วน Apple ฮะหนึ่งเมษายนหนึ่งเก้าเจ็ดหกฮะ
โอ้โห ปีเดียวเลย
โอ้โห ห่างกันปีเดียวนะฮะและไม่น่าเชื่อนะฮะ Microsoft ก่อตั้งในวันเกิดกูพอดีเลย
Microsoft ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สี่ เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า โดย บิล เกตส์ และ พอล อาเลน โดยชื่อบริษัทมาจากคำว่า Microcomputer Software ในเริ่มแรกบริษัทได้พัฒนาและจำหน่ายตัวแปลภาษาเบสิกสำหรับเครื่อง Altair แปดพันแปดร้อย ที่ทำให้ใช้งานง่ายขึ้นแทนการเปิดปิดสวิตช์ หลังจากนั้น Microsoft ได้มีการพัฒนาระบบปฏิบัติการของตัวเอง เช่น เอ็ม เอส ดอส และที่นิยมใช้ในปัจจุบันอย่าง Windows ส่วนบริษัท Apple ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ในชื่อ Apple Computer Company โดย Steve Jobs Steve Wozniak และ Ronald Wayne สินค้าตัวแรกที่ออกจำหน่ายคือ Apple One Steve Wozniak คิดค้นออกแบบและประกอบขึ้นมาเอง และขายในราคา หกร้อยหกสิบหกดอลลาร์หกสิบหกเซนต์ เพราะเขาชอบเลขซ้ำๆ เอ็ม ทู พี บาย มนันพัฒน์ ดีทริป ทัวร์ดี การันตีคุณภาพ โทร ศูนย์ แปด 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 หก หนึ่ง สี่ ห้า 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 และ ไลน์ แอท ดีทริป จี เจ Adventure Graphic Design